สารเจ้าแสนซื่อ สมคำที่เขาเล่าลือ งาน ขยัน
สวท.อำนาจเจริญ เติมปัญญาให้รู้เท่าทัน สร้างสรรค์พัฒนาถิ่นไทย
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีและมาเป็นผู้แทน คนไทยสุขใจทั่วแดน ถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
สวท.อำนาจเจริญ ขอเชิญติดตามรับฟังรายการเกาะติดเลือกตั้ง 69 และการออกเสียงประชามติ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกาะติดเลือกตั้ง 69 และการออกเสียงประชามตินะคะ วันนี้พบกันวันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569 สวท.อำนาจเจริญ FM 103.25 เมกะเฮิรตซ์นะคะ แล้วก็ที่เพจ Facebook สวท.อำนาจเจริญ รวมไปถึง YouTube สวท.อำนาจเจริญนะคะ วันนี้อยู่กับเรา2คนเช่นเคยนะคะ
ครับผม
ดิฉันจุตินันท์ จรุทินค่ะ
ผมอนุชาประโลมรำเช่นเดิมนะครับเวลาดี 17:30 น.ไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกานะครับ
ค่ะ
วันนี้อยู่กันวันเสาร์พรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้คือวันนี้ จะว่าคงไม่ใช่โค้งแล้วแหละนะคะ เป็น100 เมตรสุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งพรุ่งนี้เชื่อว่าหลายคนเตรียมความพร้อมกันแล้วนะคะ
ครับผม ครับ
วันนี้เกาะติดเลือกตั้ง 69 และการออกเสียงประชามติของเราก็จะย้ำขั้นตอนการไปเลือกสส
อือฮึ
การออกเสียงลงคะแนนประชามตินะ
ครับ ครับ
แล้วก็ รวมไปถึงการข้อห้าม
อ่ะ
ข้อห้ามห้ามทำอะไรบ้าง 1 2 3 นะคะ
ข้อควรระมัดระวัง ครับ
แล้วก็รวมไปถึง สิ่งที่เราจะต้องรู้ข้อมูลนะคะหน่วยเลือกตั้งของเราอยู่ตรงไหนตรวจสอบกันยังไงนะคะ
อือฮึ
แล้วก็
ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งนายจ้างที่ท่านมีลูกจ้าง
อือฮึ
อยู่กับท่าน
ครับ
ท่านต้องอำนวยความสะดวกให้เขาไปเลือกนะคะ
ถ้าอาจจะสมมติแต่ถ้าสมมติว่าอยู่กรุงเทพก็อาจจะต้อง ลงแจ้งเหตุเอานะครับผมแต่ถ้าอยู่ใน
ใช่นะคะ
จังหวัดเดียวกันหน่วยเดียวกันอันนี้ก็ ให้ไปเลือกตั้งก่อนนะครับผมอาจจะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นก็ว่ากันไป
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าหลายๆพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะ จะเป็นกิจการที่จะเป็นร้านค้าร้านอาหารส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้หยุดอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเป็น
ครับ ครับผม
บริษัทเอกชนส่วนใหญ่ก็จะหยุดวันอาทิตย์แต่ก็มีบ้างนะคะที่ทำงานวันอาทิตย์แต่วันอาทิตย์สามารถที่จะวันนี้เดี๋ยวเรามีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการที่นายจ้างถ้าไม่ให้ลูกจ้างไปทำงานนะคะอาจจะกลัวในเรื่องของรายได้ต่างๆเนี่ยจะมีความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งนะคะ
อือฮึ ครับ ครับผม ครับผมเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับ
ค่ะ
สำหรับรายละเอียดวันนี้นะฮะเกาะติดเลือกตั้ง69และการออกเสียงประชามติไม่ว่าจะเป็นทางกกต.เขาแถลงความพร้อม 100% แล้วนะครับผม
100% นะคะ
นะ การเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติในวันพรุ่งนี้8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะครับแล้วก็ยังมีสสแบ่งเขตบางคนนะครับผมถูกถอนชื่อเนื่องจากว่าไม่ได้ไปใช้สิทธิ์นะ
ขาด คุณสมบัตินะคะ
อาจจะเป็นเลือก สมาชิกสภาเทศบาลหรือว่าสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีขั้นตอนแล้วก็ควบคู่กับการออกเสียงประชามติข้อห้ามต่างๆตามที่น้องดังแจ้งไปแล้วนะครับผมนะแล้วเรื่องนายจ้างก็ว่ากันไปแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้กกต.อำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญของเรานะครับยืนยัน <laughs> อันนี้ ยืนยันความพร้อมในการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติเขาบอกว่ากกต.อำนาจเจริญบอกว่า ทุกด้านนี้เตรียมพร้อม 100% วันนี้ก็ไปรับหีบไปรับอุปกรณ์ต่างๆครับ
เมื่อช่วงเช้าเนี่ย มีโอกาสได้ไปแถวแถวที่ว่าการอำเภอเมืองนะคะเราก็แปลกใจเอ๊ะทำไมวันนี้8 โมงกว่าๆแล้วทำไมตลาดยังคนแน่นอยู่เลยปกติตลาดเช้าเนี่ยคือหลังชอบไปตลาดตอนเช้านะคะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยของมันจะถูกเนาะเราก็ตกใจโอ้แทบจะไม่มีที่จอดรถแต่พอมองดูอ้าวเขามารับหีบนะคะกบน.มารับหีบ
ครับ คนเยอะ ครับ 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 อ่าฮะ อือฮึ ครับ
นะคะรับหีบรับบัตรไป
ไปที่เรื่องแรกเลยฮะ
ไปเรื่องแรกค่ะกกต.ก็แถลงความพร้อมจัดการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามตินะคะในวันพรุ่งนี้
ครับ
8 กุมภาพันธ์ 2569 ย้ำนะคะมีสสแบ่งเขต 18 คนถูกถอนชื่อถ้าเลือกนะจะถือว่าเป็นบัตรเสียทันทีนะคะ
ครับผม
ว่าที่ร้อยตรีภาสกรศิริภัคยาภรณ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งแถลงความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ 8 กุมภาพันธ์
ครับ
2569 โดยมีหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศจำนวน 99,538 หน่วยนะคะและมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ 52 ล้านคน
อือฮึ
โดยขอความร่วมมือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตรวจสอบรายชื่อตรวจสอบสถานที่
ครับ ครับ
เตรียมเอกสารแสดงตนที่มีเลข 13 หลักนะคะตรวจสอบหมายเลขผู้สมัครแบบแบ่งเขตหมายเลขบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองและเตรียมออกเสียงประชามติในประเด็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะ
ครับ อือฮึ ครับ ครับผมนะซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีการ ถอนรายชื่อผู้สมัครนะแบบแบ่งเขตอันนี้เฉพาะแบ่งเขตนะจำนวน18รายซึ่งแต่ถ้าเราเลือกไอ้คนที่โดนถูกถอนไปแล้วอันนี้จะถือว่าเป็นบัตรเสียนะครับผม
คนที่ถูกถอนไปแล้ว ค่ะ
ส่วนแบบบัญชีรายชื่อก็มีอีก31รายนะครับผมซึ่งแต่อันนี้ไม่กระทบสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนในการเลือกสมมติถ้าโดนถอนชื่อเลือกไปแล้วก็ถือว่าเป็นของเบอร์พรรคคนนั้นก็ถูกถอนสิทธิ์ไปก็เลื่อนลำดับถัดไปขึ้นมาแทน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแต่จะมีปัญหาตรงสสเขตนี่แหละนะคะ
ครับผม
ดูให้ดีกันแล้วกันค่ะเพราะว่าด้านหน้าหน่วยเลือกตั้งนะคะจะมีหมายเลขมีชื่อผู้สมัครณปัจจุบันอยู่นะคะส่วนท่านที่ไม่มีแต่เราคิดว่าเขาลงสมัครอยู่
ครับ ครับผม อือฮึ
เรารักเขาเราอยากเลือกเขาอ่ะแต่ถ้าเขาถูกถอนชื่อไปแล้วอ่ะจะถือว่าเป็นบัตรเสียนะคะ
ครับ อือฮึ ครับผมแต่ทางกปนคณะกรรมการประจำหน่วยเขาจะเอากระดาษไปปิดทับบอกว่าคนนี้
ใช่ค่ะ
โดนถอนสิทธิ์ไปแล้วนะครับผม
โดนถอดชื่อไปแล้วนะคะ
นะ ครับผม
พี่นุย้ำกันอีกครั้งค่ะพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ครับ
8 กุมภาพันธ์
อือฮึ
2569 ตื่นแต่เช้าอาบน้ำกินข้าวแต่งตัวด้วยชุดที่สุภาพไม่บ่งบอกสัญลักษณ์ทางการเมืองนะคะเข้าคูหา
อือฮึ ครับผม
8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาพี่นุขั้นตอน 1 2 3 มีอะไรบ้างคะ
นะ ครับผมหลังจากที่เราไปถึงหน่วยเลือกตั้งหรือว่าคูหาเลือกตั้งแล้วนะครับผมก็อันดับแรกก็ตรวจสอบรายชื่อนะครับผมตรวจสอบรายชื่อตัวเองอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับผมตรวจสอบ หมายเลขที่เราชอบพรรคที่เราชอบอยู่เบอร์อะไรนะครับจด จำไว้ดีๆนะครับ <laughs> จำไว้ในหัว จำไว้ดีๆนะครับซึ่งก่อนที่จะเข้าคูหาก็เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าบัตรที่ทางราชการออกให้ไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่หรือบัตรข้าราชการนะครับผม
ค่ะ
เตรียมบัตรแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งดูนะครับผมว่าหน้าตากับชื่อคนเดียวกันไหม
อืม
หลังจากนั้น เขาก็จะแจกบัตรเลือกตั้งให้เราก่อน2ใบนะครับ
มีสี
จะมีสีเหลืองขอไป
<laughs>
<laughs> จะมีสีชมพูสีเขียวก่อน
สีเขียว
สีเขียวเป็นบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตนะครับ
ค่ะ
เขต1เขต2ก็ว่ากันไปนะครับนี่สีเขียวส่วนสีชมพูจะเป็นเลือกพรรคนะครับเลือกพรรคนะและหลังจากลงไปแล้วนะครับผมหลังจากเราได้รับบัตรแล้วนะครับผมเราก็เข้าคูหานะคูหาสีเขียวๆนี่แหละ
ค่ะ อืม
จะมีช่องคูหาสีเขียวไม่มั่นใจอีกเดี๋ยวจะมีป้ายจะมีบอร์ดบอกว่าใครนะ
เงยหน้าขึ้นมาตรงคูหาถ้าเกิดว่าเราแบบ
ครับ
เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไร
จำเบอร์ จำเบอร์ไม่แม่นจำเบอร์ไม่มั่นใจก็ดูที่บอร์ดก่อนนะครับพอดูที่บอร์ดเสร็จปุ๊บก็กากบาทลงไปนะครับชอบใครก็กากบาทกากบาทย้ำนะฮะกากบาทกากบาทเสร็จปุ๊บ
ค่ะ ให้มีจุดตัด1 จุด
ให้มีจุดตัดอย่างน้อย1จุดอาจจะเป็นเหมือนเครื่องหมายบวกเครื่องหมายคูณก็ว่ากันไปนะครับ
นะคะ
หลังจากกากบาทมันไม่ชอบใครสักคนไม่ชอบพรรคไหนสักพรรคก็จะมีมุมขวาล่างนะครับผมอันนี้สำหรับทางออกสำหรับผู้ที่ไม่ชอบใครสักคนนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่แล้ว
หลังจากท่านกากบาทไปแล้วนะครับผมห้ามเขียนเป็นตัวอักษรห้ามเขียนเลขเขียนอะไรนะฮะ
หัวใจก็ไม่ได้นะ <chuckles>
หัวใจก็ไม่ได้เขียนรักคนนั้นรักคนนี้ อย่ากาเบอร์นั้นเบอร์นี้
เลือกให้แล้วนะ
อันนี้ไม่ได้นะเครื่องหมายถูกก็ไม่ได้นะครับต้องกากบาทหรือเป็นเครื่องหมายบวกอย่างเดียวกากบาทเสร็จปุ๊บก็พับพับพับนะเขาจะมีรอยปรุนะรอยปรุก็พับตามรอยปรุที่เขาขีดไว้นะครับพับเสร็จแล้วก็ไปหย่อนลงหีบเลือกตั้งแล้วจะมี 2หีบนะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ สังเกตสีเนาะค่ะ
แยกอาจจะแยกกันนะครับจะแยกกัน แบบแบ่งเขตอีกหีบหนึ่งนะครับแบบพรรค
ค่ะ
ก็อีกหีบหนึ่งนะครับผมหลังจากท่านหย่อนบัตรด้วยตัวเองนะครับต้องหย่อนด้วยตัวเองนะฮะไม่ให้คนอื่นไปหย่อนแทนนะฮะ
ค่ะ
ต้องหย่อนด้วยตัวเองหย่อนบัตรลงตัวเองแล้วก็เดินไปอีกนิดหน่อย
ค่ะ
ในบริเวณเดียวกันนั่นแหละ
ในหน่วยเลือกตั้งเดียวกันนี่แหละนะคะ
ไปแสดงบัตรประจำตัวประชาชนอีกรอบนึง
แสดงอีกรอบนะคะ
รอบนึงแล้วก็รับบัตรทีนี้จะเป็นสีเหลือง
ค่ะ
นะครับผมจะเป็นบัตรสีเหลืองอันนี้เป็นบัตรเพื่อการออกเสียงประชามตินะครับผมท่านเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบหรือ ไม่แสดงความคิดเห็นก็ว่ากันไปนะครับอันนี้กากบาทเช่นเดียวกันย้ำนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ กากบาทนะคะ
กากบาทเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าเห็นชอบไป
กาถูก
กาถูก <laughs> ไม่เห็นชอบไปกากบาทอันนี้ไม่ได้นะ
อืม ค่ะ
ต้องกากบาทอย่างเดียวนะครับนะกากบาทอย่างเดียวแล้วก็พับแล้วก็หย่อนเช่นเดียวกันที่หีบเลือกตั้งเช่นเดียวกันแล้วก็ถือว่าท่านเสร็จสิ้นภารกิจกลับบ้านได้นะครับผม
ใช่แล้วนะคะ เสร็จสิ้น ค่ะ สำหรับท่านที่ได้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเอาไว้แล้วเมื่อ 1 กุมภาพันธ์ 2569นะคะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะมีการให้ไปช่องที่ออกเสียงประชามติเลย
ครับ ท่านจะได้แค่ใบเดียว
นะคะ ใช่ ท่านก็ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนแสดงนะคะหรือบัตรอื่นที่มีเลข
คือ ครับผม
13 หลักนะคะ
ครับ
ที่ยังไม่หมดอายุแต่บัตรประชาชนหมดอายุใช้ได้
ครับ
อันนี้ท่านก็จะรวดเร็วหน่อยนะคะ ก็จะมีขั้นตอนเดียวแค่การออกเสียงประชามติ
นะท่านไม่ต้องเลือกตั้งสสนะท่านจะออกเสียงแค่ประชามตินะครับผมยังไปเลือกตั้งได้นะครับผมนะ
ค่ะ ใช่นะคะ ค่ะ
อันนี้ก็พิจารณาดูดีๆแล้วกันใครจะมาดูแลเราช่วยเหลือเราในยามที่เรามีปัญหานะครับเป็นปากเป็นเสียงแทนเรานะครับ
ใช่แล้วนะคะ
ครับ
พี่นุกมาดูในเรื่องของข้อห้ามกันบ้างนะคะ
ครับผม
ข้อห้ามและข้อควรระวังในการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติ 8 กุมภาพันธ์
ครับ
2569 นี้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะวันนี้ตอนนี้ 17:42 น.
เหลือเวลาอีกไม่กี่นาที
นะคะ ประมาณ 18:00 น. ของวันนี้นะคะ
ครับ
18 นาฬิกาเป็นต้นไปของวันนี้ยาวไปจนถึงวันที่ 8 พรุ่งนี้นะคะถึงเวลา
ครับ ห้าม พรุ่งนี้ 6 โมงเย็น
18:24 น.
ครับผม
ห้ามจำหน่ายจ่ายแจกหรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดทุกประเภทนะคะ
ห้ามขายนะขายจำหน่ายอันเดียวกันเนาะ
เอามาแจกก็ไม่ได้นะ
เอามาแจกก็ไม่ได้เอาให้ก็ไม่ได้
เอามาให้เฉยๆเนี่ย เอามาจัดเลี้ยงกินเนี่ยก็ไม่ได้นะ
บางทีอาจจะมีงานบุญงานบวชงานแต่งแต่ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าเทศกาลเท่าไหร่ก็เรื่องนี้ไม่น่ามีแต่ยกเว้นอาจจะเป็นงานศพ
คือแต่งได้ คือจัดงานได้แต่ไม่ให้มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะก็เป็นน้ำอัดลมไปซะ <laughs> ใช่แล้วนะคะ
ไม่ให้มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ถือว่า ก็ดีไปอย่างประหยัดไป อีกนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าอันนี้ห้ามนะอันหนึ่งคือห้ามจำหน่ายแจกอันนี้มีโทษนะฮะ
ค่ะ
โทษจำคุก
โทษ
ทั้งจำคุกทั้งจำทั้งปรับจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้ทั้งร้านค้าทั้งท่านผู้ที่ไปซื้อและท่านผู้ที่เอาไปแจก
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอ้ซื้อไว้ก่อนแล้วแต่ว่าเอาไปแจกวันนั้นพอดีอันนี้ก็ไม่ได้นะฮะ
ก็มีโทษเช่นกันนะคะ
ครับผม อีกเรื่องนึงห้ามตัวไหนอีก
อีกเรื่องหนึ่งห้ามเล่นหรือจัดให้มีการเล่นการพนันเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งนะคะ
ครับผม
ก็คือทายผลนั่นแหละนะคะ มีโทษจำคุก 1-5 ปี หรือปรับตั้งแต่
ครับ
20,000 ถึง 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับไม่น้อยเหมือนกันนะคะพี่นุคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็อาจถูกเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งได้ด้วยนะคะ
นะทั้งถอนสิทธิ์เลือกตั้งทั้งสิทธิ์ในการรับสมัครเลือกตั้งต่างๆนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
นะ
และก็อีกอันนึงห้ามเผยแพร่ผลสำรวจหรือว่าโพ นะคะ เกี่ยวกับการเลือกตั้งภายใน 7 วันก่อนวันเลือกตั้งจนถึงเวลาปิดหีบนะคะ ช่วงนี้จะสังเกตดูว่าทุกสื่อทุกช่องจะไม่มีโพลนะ
ครับผมนั่นแหละหลังจากปิดหีบ
นะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าใครแบบเล็ดลอดเสนอมาเนี่ยนะคะ จะเป็นช่องของตัวเอง ยูทูบเบอร์ ติ๊กต็อกเกอร์ ครีเอเตอร์ต่างๆนะคะที่แบบแอบทำเนี่ยมีโทษนะคะ
creator ต่างๆครับ ครับ
ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 6,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะพี่นุคะ
ครับผมข้อห้ามอีกอันหนึ่งนะห้ามจัดยานพาหนะรับส่งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายถามว่ารับส่งได้ไหมมอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่ตุ๊กๆไปส่งได้ไหมได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ท่านต้องคิดเงินตามปกติตามระยะทางตามที่เคยคิดนั่นแหละ
ตามปกติ ค่ะ
นะครับผมนะอันนี้ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวไปส่งฟรีเดี๋ยวให้เลือกคนนี้หน่อยอันนี้มีความผิดนะครับมีความผิด
หรือมีอย่างนี้เลือกใครเลือกใครเลือกใคร
หรือ
พอเขาบอกมาเลยเดี๋ยวไปส่งอะไรเงี้ยก็เป็นการจูงใจที่จะแหมเป็นการจัดยานพาหนะไปอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ
ถือว่าเป็นการจูงใจ ครับ มีโทษไหมฮะมีโทษเท่าไหร่ฮะ
มีโทษนะคะอันนี้ก็มีโทษเช่นกันจำคุก 1-10 ปีพี่นุคะแล้วก็ปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทไม่น้อยเหมือนกันนะคะเนี่ย
นอกจากนี้ยังโดน
เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสูงสุดถึง 20 ปีค่ะ
นะคุณจะไม่มีสิทธิ์ไปเลือกตั้ง นะครับ
ค่ะแล้วก็ข้อห้ามอันนึงนะคะการขัดขวางการหน่วงเหนี่ยวหรือว่าใช้อำนาจโดยไม่ชอบเพื่อไม่ให้ผู้อื่นไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะเดี๋ยวจะมีอยู่ในเรื่องของนายจ้างด้วยอันนี้นะคะก็คือถ้าฝ่าฝืนมีโทษจำคุก
ครับผม
1-5 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาทและก็อาจถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งถึง 10 ปีนะคะ
อันนี้คือโทษอีกเรื่องหนึ่งนะก็คือเรื่อง
อันนี้ฝากน้องๆที่เพิ่งจะเลือกตั้งครั้งแรก 18 ปี
ครั้งแรก
New Voter นะคะการถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งหรือแสดงบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนให้ผู้อื่นดู
ครับ
อาจจะด้วยแบบก็น้องๆเซลฟี่กันอยู่แล้วอยู่ในสื่อออนไลน์อะ
อือฮึ ครับผม
ฉันมาเลือกตั้งแล้วนะถ่ายให้เพื่อนดูแต่เราก็แค่ให้เพื่อนดูไงแต่เราไม่ได้มีเจตนาแต่อันนี้จะเข้าข่ายนะคะเข้าข่ายที่จะผิดกฎหมายเลือกตั้งได้
ครับ อือ ครับผมนะในกรณีที่ว่ากากบาทไปแล้วนะแต่ว่าในจังหวะที่เรากำลังหย่อนบัตรเนี่ยกากบาทไปเราพับไปแล้วในจังหวะที่หย่อนบัตรลงหีบอันนี้ถ่ายได้ไม่เป็นไร
ถ่ายได้ไม่ให้เห็นเครื่องหมาย
นะแต่ว่า แต่ถ้ามีการเห็นเครื่องหมายว่ากาเบอร์นั้นเบอร์นี้อันนี้มีความผิดนะครับผม
ใช่แล้วนะคะ
ระมัดระวังนะครับผม
เดี๋ยวเราจะไปพักฟัง
ครับ
สปอร์ตรณรงค์ประชาสัมพันธ์เลือกตั้งกันสักครู่หนึ่งนะคะและช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อในรายการเกาะติดเลือกตั้ง
ครับ
69 และการออกเสียงประชามติค่ะ
เหนือพร้อม ใต้พร้อม กลางพร้อม อีสานพร้อม ต่างประเทศก็พร้อม ทุกคนพร้อมทำหน้าที่สำคัญ วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์วันเลือกตั้ง และวันออกเสียงประชามติ เวลา 8-17 นาฬิกา
ตื่นเต้นที่มันใกล้จะถึงวัน ที่รวมพลังของประเทศไทย ประกาศให้โลกได้รู้กันไป จะเป็นประเทศแบบไหนเราต้องเลือกเอง ก็มาเลือกชุดที่ใส่ เหมือนกับ playlist เพลง เรื่องใหญ่อย่างบ้านเมืองเราจะยอมให้ใครมาเจ้าใจเราได้ไง ไปออกเสียงกันเถอะนะ8 กุมภาประชามติครั้งนี้คือสิทธิ์ของเรา ชอบแบบไหนเลือกได้แล้วก็กาเบาๆแล้วเสียงเราจะดังเป็นประเทศให้ตรงใจ เช็คเสียงของประเทศไทยหน่อย อย่าปล่อยให้ใครมาตัดสินใจอนาคตนี้ เราเลือกกันเองดีไหม My voice, my choice อนาคตเราเลือกเอง ฟังนะ sis ฟัง
ครับผมกลับมาอยู่ในช่วงที่ 2 กับเกาะติดเลือกตั้งสส69 และการออกเสียงประชามติพร้อมทีมงานสวทอำนาจเจริญนะครับพบกันทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอำนาจเจริญระบบ FM 103.25 เมกะเฮิรตซ์และก็ทางเพจ Facebook สวทอำนาจเจริญและ YouTube สวทอำนาจเจริญครับผม
ใช่แล้วนะคะ กลับเข้ามาค่ะในช่วงนี้เรามี ข้อควรรู้ของนายจ้างโดยตรงเลยที่จะมาฝากกันนะคะ
อือฮึ สำหรับผู้ที่เป็นนายจ้างและมีลูกจ้างนะครับผม
ใช่แล้วนะคะการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะแล้วก็การออกเสียงประชามติเนี่ยนายจ้างเนี่ยเขาบอกว่าต้องอ่านด่วนๆเลยต้องทำความเข้าใจ
ต้องทำยังไง อือฮึ
ถ้าเกิดว่านะคะท่านมองว่าเดี๋ยวค่อยไปแจ้งสิทธิ์ก็ได้เดี๋ยวค่อยไปอะไรก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วในตัวของลูกจ้างเนี่ยเขาอยากจะมาใช้สิทธิ์นะ
อือฮึ ครับ อ่า ครับ
คะแล้วก็คือเหมือนกับตัวเองก็หน่วยเลือกตั้งเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลสามารถไปได้อย่างเงี้ยนะคะ
อ่า ครับ
ก็บอกว่าตามรัฐธรรมนูญปี 60 มาตรา 50 วงเล็บ 7 นะคะกำหนดให้มีการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติเป็นหน้าที่โดยให้คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญแม้ประชาชนไม่ออกไปลงคะแนนเสียงก็ไม่ได้ต้องรับโทษรุนแรงนอกจากจำกัดสิทธิทางการเมืองบางประการแต่บทลงโทษจะมุ่งดำเนินการต่อคนที่ทำให้การเลือกตั้งนั้นเสียความสุจริตโปร่งใสหรือกระทำการใดๆอันเป็นการขัดขวางไม่ให้บุคคลออกไปใช้สิทธิ์นี่แหละนะคะเขาก็เลย
ครับ อือฮึ อ่า อือฮึ
มีกำหนดว่าเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะคะเรื่องของการเลือกตั้งสสมาตรา 142ห้าม
ครับ
นายจ้างขัดขวางไม่ให้ลูกจ้างไปใช้สิทธิ์ขัดขวางหรือหน่วงเหนี่ยวการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ครับผม
หากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ครับผม
ในขณะที่พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติปี 2564 นะคะ มาตรา 73 นะคะ ก็ห้ามนายจ้างขัดขวางไม่ให้ลูกจ้างไปใช้สิทธิ์ขัดขวางหรือหน่วงเหนี่ยวการออกไปออกเสียง หากฝ่าฝืนโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มี 2 กระทงเลยนะคะ ทั้งเลือกสสทั้งออกเสียงประชามตินะคะ
ครับผม
ที่นายจ้างจะต้องถ้าเกิดว่าขัดขวางและก็หน่วงเหนี่ยวไม่ให้ลูกจ้างไป
ขัดขวาง นะครับผมซึ่งสำหรับโทษของการขัดขวางของนายจ้างนะที่ไม่ยินยอมให้ลูกจ้างไปเลือกตั้งอันนี้ถูกบัญญัติไว้ตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มมาตั้งแต่เริ่มแรกในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งตั้งแต่นู้นพ.ศ. 2475นะ
ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลง
การปกครองนะในสมัยนั้นซึ่งอันนี้มีผลบังคับใช้เฉพาะช่วงที่สภายังอยู่ในสมัยที่2และได้มีการกำหนดบทลงโทษเป็นครั้งแรกสำหรับการกระทำความผิดที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งหลายประเภทรวมไปถึงกรณีที่นายจ้างเนี่ย
นู่นเลยนะโอ้โห ค่ะ
จะเป็นความผิดถ้าไม่อำนวยความสะดวกให้กับลูกจ้างไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคือลูกจ้างอยากไปใช้สิทธิ์นายจ้างต้องให้ไปใช้สิทธิ์ไม่ใช่ว่าจะอ้างว่า
ค่ะ อำนวยความสะดวกนะคะ
อันนี้งานเร่งอันนี้ต้องทำมันนู้นทำอันนี้
เดี๋ยวจะหักเงินเดือนนะหักค่าจ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เดี๋ยวจะหักเงินเดือนนะอะไรประมาณนี้อันนี้ห้ามนะแต่ว่าถ้าในกรณีที่ว่าลูกจ้างไม่ไปเองแต่ว่าลูกจ้างเขาก็แจ้งเหตุก็ว่ากันไปอันนี้ก็ถือว่า
ค่ะ อา อา อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของลูกจ้างเขานะคะ
ไม่เป็นไรเป็นสิทธิ์ของลูกจ้างเข้าไปนะครับแต่ว่าถ้านายลูกจ้างมีความประสงค์ซึ่งในกรณีที่ว่าอันนี้คือระยะทางอาจจะไม่ไกลนะครับ 40-50 กิโลก็ถือว่าไม่ไกลนะครับก็อาจจะไปแค่ครึ่งวันเดี๋ยวก็กลับมาทำงานแล้วเรื่องอะไรประมาณนี้นะอันนี้
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นายจ้างต้องอนุญาตนะครับและห้ามขัดขวางการไปใช้สิทธิ์ของลูกจ้างนะครับ
เพราะว่าก็จะมีโทษนะคะทั้งในเรื่องของค่าปรับแล้วก็จำคุกด้วยนะคะ
ครับผม
อะ มาที่อำนาจเจริญของเราบ้างค่ะพี่นุ่มคะ
ครับผม
ไปดูความพร้อมของอำนาจเจริญเป็นยังไงบ้างวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะพรุ่งนี้จะต้องมีการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
กกต.อำนาจเจริญก็ยืนยันความพร้อมเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติ 8 กุมภาพันธ์ 2569ทุกด้าน
ครับ
100% นะคะ
นะ
ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอำนาจเจริญยืนยันความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติซึ่งจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่
ครับ
8 กุมภาพันธ์นี้นะคะโดยมีความพร้อมครบถ้วนทั้งด้านบุคลากรความปลอดภัยและระบบการจัดการเลือกตั้งทุกขั้นตอนค่ะ
ครับผมซึ่งทางด้านท่านผอ.กกต.ประจำจังหวัดอำนาจเจริญนะนางมฆวดี ณ สงขลาก็เปิดเผยว่าจังหวัดอำนาจเจริญของเราเนี่ยมีอยู่2เขตเลือกตั้งนะมีหน่วยเลือกตั้งรวม667หน่วยนะผู้เลือกตั้งนะผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง18ปีขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
302,058 คนซึ่งทางสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดอำนาจเจริญก็มีการเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งกปน.นี่แหละ อุปกรณ์การเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นหีบทั้งบัตรทั้งหีบทั้งอะไรต่างๆนะครับนะทั้งบอร์ดทั้งอะไรต่างๆนะบัญชีรายชื่อของแต่ละหน่วยนะครับผมนะเตรียมและรวมไปถึงระบบการรายงานผลการนับคะแนนเป็นไปตามระเบียบและมาตรฐานของคณะกรรมการการเลือกตั้งอย่างเคร่งครัดนะครับนะ
ค่ะ อืม ใช่แล้วนะคะ
www.ect.go.th นะครับแล้วก็เป็น e-report นะไปดูเลือกตั้งแบบเรียลไทม์ประมาณหลัง
ใช่ค่ะ
18:30 ไปนะครับนะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนหนึ่งนะพร้อมกันนี้ก็มีการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานด้านความมั่นคงและฝ่ายปกครองนะเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนตลอดกระบวนการเลือกตั้งเพื่อการเลือกตั้ง และการออกเสียงประชามติเนี่ยเป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมโปร่งใสและชอบด้วยกฎหมายตำรวจก็ต้องไปดูแลตามหน่วยเลือกตั้งนะเป็น รักษาความปลอดภัยหรือบางหน่วยก็จะมีอส
ค่ะ อืม
มีเจ้าหน้าที่ช่วยก็คือน้องๆรดน้องๆลูกเสือน้องๆเนตรนารีอำนวยความสะดวกก็คือช่วยเหลือมาช่วยดูว่า
ใช่ค่ะ การดูลำดับที่นะคะตรวจสอบดูรายชื่อนะคะ
ลำดับที่โดยมากจะเป็นลำดับที่ อยู่เขตไหนบอร์ดอยู่ฝั่งนี้นะอาจจะเลือกเบอร์ไหนก็เรียงลำดับดูตามนี้นะครับผมจำเบอร์ให้ได้นะครับผมแต่หลังๆคือช่วยตรวจสอบว่าอยู่ลำดับที่เท่าไหร่สอบถามน้องๆเขาได้นะครับสอบถามน้องๆเขาได้
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ สอบถามได้เลยนะคะน้องๆรดจิตอาสาน้องๆลูกเสือเนตรนารีที่จะเป็นจิตอาสาแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่กปนนะคะที่ประจำหน่วยอยู่นั้นๆนะคะ
ครับผมเจ้าที่ประจำหน่วยครับ
สำหรับนะคะหน่วยเลือกตั้งของจังหวัดของเราเมื่อสักครู่นี้แจ้งไปแล้วเนาะมี667 หน่วย
ครับ ครับ
ซึ่งก็แบ่งออกเป็นเขต1นะคะเขต1นั้นจะมีทั้งหมดอยู่ที่319หน่วยเลือกตั้ง
อือฮึ
ประกอบไปด้วย2อำเภอค่ะอำเภอเมืองจำนวน234หน่วยเลือกตั้ง
ครับ ครับ
อำเภอหัวตะพานจำนวน85หน่วยเลือกตั้งนะคะ
อันนี้คือของเขตเอง
ค่ะส่วนเขต2นะคะมีอยู่348หน่วยเลือกตั้งประกอบไปด้วย5อำเภอค่ะ
ครับ
อำเภอปทุมราชวงศาจำนวนนะคะ81หน่วยเลือกตั้ง
ครับ
อำเภอลืออำนาจจำนวน79หน่วยเลือกตั้งอำเภอชานุมานนะคะจำนวน67หน่วยเลือกตั้งเสนางคนิคมค่ะ64หน่วยเลือกตั้งและอำเภอพนา54หน่วยเลือกตั้งนะคะ
เบ็ดเสร็จ2เขตก็คือ667หน่วยเลือกตั้งนะครับผม
ใช่แล้วนะคะผู้มีสิทธิ์ก็ 300,000 กว่าๆนะคะซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนายเสนีส้มเขียวหวานท่านผอ.กกต.จังหวัดอำนาจเจริญก็บอกว่า
ซึ่งครับ นะ ครับ
อยากให้ได้เกิน 72% สำหรับผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์นะคะ
จริงๆก็อยากได้เต็ม 100% นั่นแหละแต่โอเคบางคน
<laughs> แต่เรา
ก็อาจจะไม่สะดวกนะครับบางคนอาจจะไม่สะดวกติดภารกิจติดงานอาจต้องไปต่างจังหวัดบ้างติดนู่นติดนี่งั้นไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรแต่ว่าท่านก็ต้องแจ้งเหตุวันสุดท้ายของการแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและการลงไปเสียงออกเสียงประชามติเนี่ยวันที่15นะวันที่
ใช่นะคะ ค่ะช้าสุดนะคะ
ช้าสุ
ช้าสุด 15
ดเลยคือ 15 กุมภาพันธ์ส่วนช่องทางก็ไม่ว่าจะเป็นไปที่อำเภอเลยนะครับผมหรือว่าไปที่เทศบาลหรือทำผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมาร์ทโหวต
อืม
ทางรัฐ
ใช่ค่ะหรือว่าจะเป็นของ
หรือว่า
เว็บไซต์ของ
ของกรมการปกครอง
สำนักทะเบียนนะคะโดปาใช่ไหม
โดป้า
โบรา .dopa นะคะ .go.th นะคะ
bora.dopa.go.th นะครับผมแต่ถ้าไปที่อำเภอก็ต้องเขียนแบบฟอร์มกรอกแบบฟอร์มเองนะครับผมแล้วก็ไปส่งไปรษณีย์ซ้ำอีกรอบนะครับนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ นะคะหรือสายด่วนของกกต1444นะคะ
พบเห็นการกระทำความผิด
พรุ่ง นี้แล้วนะคะ
ครับ
เราทางกรมประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยมีการล้มผังรายการนะคะ
พรุ่งนี้รายการของเราสวท
ทุกๆสวทในทั่วประเทศอย่างสวทอำนาจเจริญของเราค่ะเริ่มตั้งแต่
ครับ
9 นาฬิกานะคะถึง 11 นาฬิกาในช่วงต้นๆก่อนติดเลือกตั้ง 69 และการออกเสียงประชามตินะคะพบกับคุณพี่สมศักดิ์จารุจิตและ
อืม
คุณพี่อดุลอาศัยรัตน์นะคะ
ครับผม
2ผู้ดำเนินรายการจะมาพูดคุยกันพร้อมกับเครือข่ายที่จะโทรรายงานบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
อืม อืม อ่าฮะ
คุณพี่พงศิริคุณพี่สิทธิเดชแล้วก็รวมไปถึงอาจจะมีทางด้านของผู้ช่วยณัฐรัตน์หงคำด้วยนะคะจากประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็เครือข่ายอปมชหรือว่าเครือข่ายของสวทที่อยู่ทุกๆอำเภอนะคะรายงานบรรยากาศในเรื่องของการเลือกตั้งเข้ามานะคะอันนี้ช่วงแรกนะคะแล้วก็จะมีช่วงของ
ครับ อืมครับผม ครับ อืม แต่ละหน่วยตั้งครับ ช่วงเช้า
NBT ที่เราจะพู9สถานีนะคะช่วง
ครับ
11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะคะ NBT อุบลราชธานีของเราก็จะมีการรายงานของอำนาจเจริญรายงานของทั้ง9จังหวัดของอีสานตอนล่างนะคะให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ติดตามรับฟังรับชมกันหลังจากนั้น
ครับ ครับผม
12 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา
อืม
รับฟังส่วนกลางที่กรุงเทพได้เลยนะคะสวทเราก็จะเกาะติดนะคะที่สวทส่วนกลางนะคะแล้วก็
ครับ อือ ภาพรวม นะภาพรวมทั่วประเทศ
กลับมาในช่วงเย็นนะคะอีกช่วงหนึ่งของเราก็จะเป็น
เย็น
16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาช่วงนั้นเดี๋ยวเจอกับ หลังแล้วก็คุณ สุชาติสูงเรืองนะคะจะมาในแนวที่ว่ามาวิเคราะห์ประเด็นทิศทางแนวโน้มของการเลือกตั้งแล้วก็บรรยากาศหลังปิดหีบด้วยนะคะ
อือฮึครับ ครับ ครับผมนะหลังจากนั้นก็หลัง 11 นาฬิกาก็รับฟังภาพรวมจากทาง กรุงเทพมหานครภาพรวมทั่วประเทศเลย
รายงานผลคือกรมประชาสัมพันธ์ของเรานะคะจัดทำระบบรายงานผลแบบเรียลไทม์นะคะ
อือ มี
ซึ่งก็อยากที่จะให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมในเกาะติดของกรมประชาสัมพันธ์ของเรารับรองว่ารวดเร็วแล้วก็ตรวจสอบได้แน่นอนนะคะเป็นสื่อที่อยากที่จะให้ทุกคนนะคะ
ครับผม
รับฟังรับชมตลอดทั้งวันนะคะจนนู่นเลยรู้ผลนะคะ
ครับผม
เราน่าจะรู้ผลประมาณ ไม่น่าจะเกิน
4 ทุ่ม
4 ทุ่มนะ
ไม่ทางการไม่ทางการอันนี้เผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน
<laughs> อย่างไม่เป็นทางการนะคะ
เผื่อไว้ก่อนนะไม่น่าเกิน4 ทุ่มนะครับผมแต่ละหน่วยแต่ละจังหวัดมีเขตล้มช้างช้างชนช้างอะไรก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวติดตามเฝ้าเรือนทั้งจังหวัดนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ เวลาหมดแล้วนะครับผมพรุ่งนี้พบกันใหม่ช่วง 8 นาฬิกากับทีมงานสวทอำนาจเจริญนะครับสำหรับวันนี้ พรุ่งนี้อย่าลืมแล้วกันย้ำอีกรอบย้ำอีกรอบเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาไปที่หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่นะครับผม
ค่ะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเรานะคะหนึ่งเสียงของเราคือพลังที่จะพัฒนากำหนดอนาคตประเทศชาติของเราด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชมรายการเกาะติดเลือกตั้ง 69 และการออกเสียงประชามติสวทอำนาจเจริญนะคะวันนี้ดิฉันจุตินาจรุทินค่ะ
ผมอนุชาประโลมดำครับ
พร้อมทีมงานสวทอำนาจเจริญลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปาปาปาดีดาปาปาปาดีดาดีดาเปา ปาปาปาดีดาดีดาเปา ใครสักคน ใครคือคนคนนั้น ใครที่รู้จริงและรู้ใจ รู้จักประเทศไทยได้ดีกว่าใคร เสียงของเรานั้นสำคัญ เสียงที่คอยชี้ทาง อย่าให้ใครมาชี้นำใช้สิทธิ์ใช้เสียงเรานำทาง มาเถิดนะเรามาเถิดมาออกมาใช้สิทธิ์ไปด้วยกันเลือกคนนั้น